ของย่อมเยามาก
หมูหมาหมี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 หมู
หมูหมาหมีหมีทุกคนครับ ทุกคนรู้จักคุกกี้ในตำนานอันนี้ใช่ไหม
กากาอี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 คาคา
ที่เป็นทหารชุดแดงถืออยู่ บางทีเราก็เบื่อ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องอร่อยมาก จริงๆ และแพ็คที่ถูกที่สุดวันนี้คือแพ็ค3แถม 3 3แถม3จริงๆ
อ๋อ อันนี้อร่อยจริง จับฉลากแล้วอยากได้อันนี้
ทุกคนนี่ตอนที่อยู่ในกระเช้าอ่ะ ถ้ากระเช้าไหนมีกล่องแดงเนี่ย แกะนะครับ อะไรพี่ปู ราคาเท่าไหร่เอ่ย มันอร่อยจริง ๆ ถึงมันจะหน้าตาแบบ เคยชินอ่ะ เรากินมันมาตลอดอ่ะ แต่มันอร่อยมาก
เขาบอกตำนานมาก
ตำนานมากเดี๋ยวให้ดูแล้วจะบอกว่าอันไหนอร่อยสุด
พี่พีเขาเรียกว่าของขวัญสิ้นคิดนะ
240 บาทถูกมาก
เฮ้ย
วันนี้ได้6กระปุกนี้240 บาทถูกกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เมื่อ เราคิดอะไรไม่ออก
กระปุกละ40 บาทอ่ะ ตอนนี้ราคาที่ทุกคนจะได้กดเถอะถูกมาก
120 บาท
เดี๋ยวแกะให้ดู
40เค้ก
เราจะได้ไซส์นี้นะ แล้วจะบอกว่า Imperial อ่ะ ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
แกะให้ไหม
คุกกี้มันอร่อยมาก
เหลือ 40 บาทหรอ
40 บาทต่อกระปุก
จาก โรบินสัน ร้านนี้คือ ร้านนี้กินแต่
ดูนะ
มีแฟชั่นก็มี The best of the best จะบอกเลย จริงจริง
หมดอายุเมื่อไหร่คะ วันนี้เก็บได้นานนะประมาณปีหนึ่ง
ไม่เห็นปะเนี่ย
นี่นี่นี่
แบบติดตาม
นี่ ใครก็ต้องรู้จักคุกกี้อันนี้ จะบอกให้ว่า
ที่ในตำนาน
ทุกคนคิดว่าอันไหนอร่อยสุด เขาบอกว่า
อะไรมาถึงเรานั่งแล้วเหรอ
ใช่วันนี้ปวดขาป่ะ จะบอกว่า คิดว่าตัวไหนอร่อยสุด จะบอกให้ว่าตัวในตำนานจริงๆอ่ะ ที่ตอนเด็กอ่ะ
อันนี้ค่ะที่เขาต้องบอกตลอด
อ้าวบุ๋มรู้ได้ไงว่าอันนี้อร่อยสุดอ่ะ
อันนี้ค่ะที่ต้องบอกตลอด
และ
ไม่กล้าขายไปก่อนใช่
เท่านั้น
มันจะมีแค่คนอ่ะชอบอยู่แค่สองอันรู้ไหมคืออันไหนคืออันนี้กับอันนี้
ปะ
บางคนก็บอกอันนี้อร่อยสุด บางคนก็บอกอันนี้อร่อยสุด
แต่หลังๆหนูแบบชอบอันนี้งงมาก
และมันอร่อยจริง
นี่
คือกินยังไงอ่ะ อร่อยมาก คืออันเนี้ยมันไม่มีขายแยก
อยากกินด้วย
อันนี้มีใครจะกดกดเลย240ได้ 240
พ่อหนูชอบมาก
เหลือ40 บาทเองอะ3แถม3
เขาถูกมากได้ 6 3แถม3ใช่
40 หกคน
หกกระปุกนะครับ
ไหมคะ
Yes
หกกระป๋องนี้เลยนะ
มันสองลายต่างกันไงอะพี่รสชาติ
มันเป็นกระป
ชั้น
ลองใหม่
๋องแบบ200 กรัมกับ175 กรัม
หนึ่งชั้นกับสองชั้นปะ
อ๋อ
แต่ถ้าตัว
อันไหนอร่อยนะลืม
กล่อง
ตอนนี้เราได้อันนี้นะ
เออใช่อันนี้อร่อย
แต่หกกระป๋องเลย อันนี้ราคาดีสุดวันนี้ ใครจะกดกดได้เลยคือ
โอ้โหเพราะมันไม่กด
อร่อยมาก จริงเออใครก็ไม่ผิดหวัง
ไปฝากเขาเลย
ที่แต่คนบอกอร่อย
อยู่
ตกกระปุกเท่าไหร่นะ
40 บาท
40 บาท ก็แบบกระป๋องละ40 บาทอ่ะ
เอาไปฝากพวกนิติบุคคลอะไรอย่างเงี้ยคุณนะ
ไม่แล้วคืออย่างเงี้ย
แล้วทำไมมีค่าส่ง
คือเราอะมีค่าส่งเหรอ
มันสองลูกอ่ะ
พี่ปู
ผมเดียว
มันมีค่าส่ง
แพงแล้วอ่ะ
มันแพงแล้ว
มันต้องซื้อหลายถุงเปล่าเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเอาค่าส่งออกให้หน่อยตอนนี้ฮอต90เขาไม่จ่ายเพราะมีค่าส่งนี่แหละ
หน่อยอ่ะ จริง
แบบค่ะ
ทุกคน
นี่แหละ
แต่ถ้าซื้อสองส่งฟรีเลย
พีทมาถึงก็เร่งปูเลยพี่ปูมาสายแล้วเห็นไหม
200 ไม่ควร 200ไม่ควรมีค่าส่ง
แต่ถ้า
งงมากพี่ปู
ซื้อสองเซตอ่ะเหลือ211 บาท
แต่ถ้าใครจะซื้อ2เซตอะเหลือ211
ฟรี
บาท
จริงไม่ต้องรอโปรเลยถูกมากนะ
แบบว่า อันเดียวก็ควรส่งฟรีพี่ปู
เมื่อกี้สองเซนติป่ะ
รู้ไหมบางทีอะตอนหนูเด็กๆหนูทำอะไรมีใครเป็นเหมือนหนูป่ะเอาไปจิ้มนมข้น
ของแล้ว
มีเหรอจริงเหรอ
หวานไม่พอ
แต่จะบอกว่า
ไม่อันนี้ไม่ชอบแล้วไงหวานน้อยไง
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยมากแล้วคืออย่างที่บอกนะอันที่อร่อยสุดอะคืออันนี้แล้วแบบมันมักจะหมดก่อนแต่ก่อนเนี่ยกับพี่กับน้องอะเขาแย่งกันกินอันนี้ใช่ไหมพอหมดแล้วโมโหคือมันต้องแบ่งกันเนี่ยคือหนึ่งแถวว่ามันมีสองอัน
กี่กรัมคะพี่พีท
175ได้6กระปุกนะย้ำว่า6กระปุก ต้องส่งฟรีทุกคนต้องได้ส่งฟรีจริงๆตอนนี้ฮอต246แล้วอะ ทุกคนรอส่งฟรีอยู่เนี่ยจริงๆครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะทำหน้าส่งของให้ค่ะ
ลูกค้าทำให้เลย
ทุกคนนี่แหละ
ทุกคนนี่ไม่ได้หน้าโกรธนะนี่หน้ามันมันมากตอนนี้เพิ่งมาถึงเลย
อย่าพูดสิ
ซับหน้าก่อนซับหน้า
อุ้ยกลับมากินก็อร่อยอ่ะไม่ได้กินนานมาก
อะไรฉีดน้ำให้น้ำแร่ให้เมื่อกี้
แต่ว่า รสชาติอร่อยมากเนาะเดี๋ยวขอ
อร่อยมาก
อันนี้จะเวฟแล้ว
ชิมอันนี้จำอันนี้ไม่
แหม
ไม่แล้วคืออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบ ถูกต้องเหมือนกัน
หนูไม่ชอบอันนั้นสุดเลย
ทำไมอ่ะ
มีคนจิ้มนมข้นแบบพี่บุ๋มเลย
คือไม่ชอบอันนี้ที่สุดอันนี้ไม่ชอบ
มันมีน้ำตาล หนูชอบอันนั้นมาก
ใช่ จิ้มนมข้นก็อร่อยใส่แยมก็อร่อยใช่มันจะกินอย่างเดียวมันไม่ใช่มันต้องกินแบบผสม
ทุกคนตอนนี้ฮอต300แล้วอะและราคาที่เราได้ดีมากนะ
ที่ อันนี้ทุกคนต้องเคยกินตอนเด็กฟิล์มรู้หน่อยหน่อยฟิล์ม กินกับไมโลหรือโอวัลติน
โอ้ไมโลค่ะ
อร่อยอ่ะ
ใช่หรอ
จิ้มนะโคตรอร่อย
จริงต้องจิ้มกับไมโลหรือโอวัลติน
ใช่ไหม
อร่อย
ใช่ต้องกินยังไง
มันจะนิ่มขึ้นอร่อย
ทุกคนเดี๋ยวขอเอาส่งฟรีมาให้ก่อนเอาส่งฟรีมาให้ บางคนต้องได้ราคาที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้243 บาทจะให้ส่งฟรีให้ได้แต่ถ้าใครซื้อ2แพ็คเหลือ210 บาทนะได้12กระปุกนะ อันเนี้ย เราเอาไปฝากใครก็ตามถึงเขาจะบอกว่าเอ้ยคุกกี้แดงอะไรเงี้ยแบบ
ไม่มีมันอร่อยใครให้ก็ดีใจ
แต่ทุกคนกินหมด
เขาจะดีใจหรือเปล่า
รับหลังก็กินหมดกล่อง
เขาดีใจ
คือมันเป็นคุกกี้ที่
มันได้กินนะ
เนยมันหอมมากต้องบอกเลยได้
เขาบอกว่ากินกับแฟนก็อร่อย
ว้าย
กินเลยนะ
กินกับแฟน
คิว
จริง
กินคนเดียวอร่อยแล้วเปล่าอ่ะ
คิวก็คงไม่อร่อยแล้วแหละ
อาพีกินข้างหนึ่งผมจะกินข้างหนึ่ง
ลิ้นใครลิ้นมันค่ะไม่จำเป็นต้องมีแฟนเนาะ
ข้างไหม
อุ้ยอุ้ย เออ อ่ะทานโทษนะคะอยู่ข้างหลังเห็นหมดค่ะตายแล้วเออ
ก็เขาบอกว่ากินกับแฟนก็อร่อย
รอส่งฟรีพี่ปูเขาฮอตไป479แล้วขอส่งฟรีขอส่งฟรี
เราจะทำอะไรก็ได้เพราะเราแต่งงานกับเขาไปแล้ว
อร่อยมาก
ใช่ก็ถูกต้อง
แป๊บนึง
ให้ใครอยู่นะคะ
บอกแล้วค่ะพี่พีลูกค้าบอกว่ากำลัง
ขอกินอันนี้หน่อย
กินกันไงก็ได้กินกับแฟนก็อร่อย ก็แม่บอกหนูก็ทำให้ไง
ต้องกดแล้วปะ
กินคนเดียวก็อร่อยค่ะเพราะว่าลิ้นอยู่ที่ตัวเรา
เอาโอ้พี่ พี่ดู
อ๋อแล้วกินกันตักไม่ได้ตักด้วยซ้ำ
อะไรอ่ะ
เขาตักให้เนยกินหนึ่งอันไปตัดน้ำตาลไป
ตัดหัวมาทั้งแผงเลยตัดน้ำตาลไหมของ
อย่างนี้ในเมื่อเรามีตัวช่วยเราก็ต้องกินเนาะเพราะว่า อย่างที่บอกอะว่า
อภินิหารปะ อภินิหารพีท
น้ำอะไร
หมดอายุปีไหน
พอยุปีหน้าค่ะ
อะไรหนูกินน้ำแล้วเอาน้ำมาเอาตัวเองไหม
น้ำคือน้ำหนูได้ไหม
เออหนูเอาให้ไหม
น้ำหนูไม่ใช่
ไอเรื่องเหรอ
ใช่
ทุกคนรอส่งฟรีแป๊บนึงสวัสดี 3,000 คนนะครับแป๊บนึงนะ
เย็นยังวะ
เย็นแล้ว
เย็นแล้วแหละ
นี่นะคะ
พอแล้วพอแล้ว
เขาบอกว่าปรับลดค่าส่งให้อยู่นะคะได้แน่ๆค่ะทุกคน
มาเดี๋ยวรอค่าส่งหายไปก่อนแป๊บนึงครับ อย่างที่บอกนะ ว่าคุกกี้ยี่ห้อเนี้ย ทุกคนรู้ว่ามันคืออะไร
หมดอายุปีไหนพี่พีท
หมดอายุปีหน้าครับปีหนึ่งเก็บได้1 ปี
กินตอนดูเนเชียนางงามเขาบอก
เลิศเลิศเลิศกดกดกด
แต่คุกกี้ยี่ห้อนี้อร่อยจริงคือยังไงก็ไม่ผิดหวัง
อันนี้มีกี่ชั้นน่ะ
อันนี้มี1 ชั้นครับ175
ฉัน
กรัม
แต่ได้หลายชิ้น
แต่ว่าได้6กระปุกอะเราคืออย่างนี้ทุกคนใครเคยซื้อกระปุกอันนี้ที่มันเป็นอันใหญ่บ้าง
ใช่สองชั้น
อันเนี้ย มี2ชั้นและมันมักจะหายกรอบก่อนที่จะกินหมด นึกออกไหมเราอะกินแบบเนี้ยมันจะได้กรอบคือพอมันเป็น2ชั้นมันจะใหญ่กว่านี้เนาะเป็นกระป๋องเหมือนที่ชอบเอามาตีหัวกันนะ ตอนเล่นตลกอะ
อ่ะลองหน่อยไหมคะ
แต่ว่า พอเปิดปุ๊บชั้น2อะมันเริ่มหายกรอบแล้วมันอร่อยคือมันไม่ได้ฝืนใจกินเลยคุกกี้ยี่ห้อเนี้ย
ไม่แต่ข้อดีคืออะไรบ้างน้องก็ทำให้ตัวเองเป็นไวรัลได้ทุกเทศกาลเหมือนกัน
หรอ
ก็แบบคุกกี้แดงคุกอะไรอย่างเงี้ยไงมันก็เป็นไวรัลได้เรื่อยๆไง
ไม่แล้วคือคุกกี้แดงอันเนี้ยไม่เคยหายไปจากตลาดเลยนะแล้วก็ตั้งแต่กินมาเป็นคุกกี้ที่ราคาแบบนี้แล้วยังรสชาติแบบ
เป๊ะ
จิ้มกับแบบพวกกาแฟแก้วละ200อะไรเงี้ยมันก็ยังเข้า
เหมือนเดิมเป๊ะ
จริง
อยู่ดี
20 ปีแล้วยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
คือรสชาติมันแบบรสชาติมันไฮโซอ่ะเหมือนแบบเหมือนมาจากอังกฤษแบบในรูปนี้เลย
รสชาติเหมือนรู้ว่ารสชาตินี้จะอยู่ได้อีกไปนานๆตลอดไป
อันนี้จริงนะ
รสชาติแบบรู้รสลิ้นปากได้ยังไง
คือผมมาเคยสงสัยมากขนาดที่ว่าคุกกี้เนี้ยสูตรมันมาจากไหนด้วยนะเคยไป
อันนี้จริง
search หาเลย แต่ลืมไปแล้วจริง
เรานี่ก็สรรหาเนาะ
อยากรู้ว่า
ๆผมอยากรู้มากมันถึงหอมได้ขนาดนี้ตอนที่กินอ่ะ
ใช่มันอร่อยมาก
พี่คิดหายสักทีได้ไหมคะ
ให้หายแล้วเหรอ
ถาม
อยากรู้ว่า
พี่ปูรู้ไหมว่าผมขายคุกกี้นี้ไปอ่ะ
เท่าไหร่ละ
25,000แล้วอ่ะ
ส่งปีนะคะ
ส่งไปแล้ว ทุกคนคุกกี้นี้กำลังจะฮอต999 ใครจะกดกด
เออ
โรงงานในไทยใช่แต่สูตรอะน่าจะเป็นของอังกฤษนะมันชื่อ Imperial อะ
ไม่ได้อย่างที่ผมบอก